สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำการใช้คำสั่ง Change Architect Property นะครับ จากกราฟิกเราจะเห็นว่ามีผนัง 3 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้นนี้สูงเท่ากัน อีกชิ้นหนึ่งสูงไม่เท่ากันนะครับ ก็คือถ้ามองจากแปลนก็คือชิ้นนี้คือที่นี่นะครับ ด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สูงสุดคือชิ้นนี้นะครับ ทีนี้เริ่มต้นผมจะให้ชิ้นกลางมีความสูงเท่ากับผนังชิ้นล่าง ผมทำยังไงนะครับ ผมคลิกที่คำสั่งนี้ครับ Change Architect Property นะครับ Change Architect Property จากนั้นครับ ผมอยากจะเปลี่ยนเฉพาะความสูงของผนัง จริงๆมันมี property ให้เปลี่ยนเยอะแยะเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แต่การเปลี่ยนความสูงเป็นหลักนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยน layer ก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เราจะมาดูเรื่องการเปลี่ยนความสูง ผมคลิกที่ Height ครับนะ Height ตัวนี้คือเป็น Height เปล่าๆ ซึ่งยังไม่มีค่านะครับ ก็คือยังไม่รู้ว่าจะใช้ค่าของตัวไหนมาจากตัวไหนไปยังตัวไหนนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง match parameter นะไปเอาค่าของความสูงผนังที่สูงที่สุดมา เห็นไหมฮะ จากกราฟเปล่าๆเมื่อกี้ก็จะมีค่าติดมานะครับ ติดมา แล้วเขาก็จะบอกว่ามีการแก้ค่าตรงไหนบ้างนะครับ เราอยากจะแก้ทั้งหมดก็ติ๊กถูกให้หมด แต่ถ้าไม่อยากแก้ก็อันนี้ไม่อยากแก้ก็ติ๊กอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ option ที่จะใช้ เสร็จแล้วผมก็กดโอเคนะครับ จากนั้นผมเลือกผนังที่ต้องการแก้ครับ เห็นไหมฮะ พอเลือกจะเป็นตัวนี้แล้วผมกด apply นะครับ ค่าความสูงผนังก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ เพราะอะไรผมเปลี่ยนเฉพาะความสูงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสีสันนะครับ กลับกันผมมาคลิกใหม่ครับ แล้วผมไปยืม match parameter ค่าของผนังตัวเตี้ยนี้มานะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ 0 0 ที่ระดับ 0 กับ2เมตร50 ของ default plane ผมกดโอเคครับ แล้วผมเลือกผนังที่ต้องการปรับ 2 ตัวนี้ที่กลายเป็นความสูงสูงมาละ กด apply ครับนะครับผมนะครับ ตรงนี้ลองนำไปใช้ดูนะครับกับคำสั่ง Change Architect Property ขอบคุณครับ